ทักทายกันแบบรุนแรงมาก
สวยครับ
สวยครับช้างสวยครับผม
Come to 555, feel the music, the bass is thumping, lights are flashing, the crowd is jumping, energy's high, no time for slumping. 5-5, the rhythm's alive, dancing all night, we thrive. The beat's so strong it makes us dive. In this club, we're born to survive. We're born to survive. We're born to survive. We're born to survive. Come to 555, feel the music, the bass is thumping, lights.
สัมภาษณ์นักมวยหนะครับผมเอาคนตัวลายก่อนแล้วกันครับชื่ออะไรครับผม ช้างครับผม ช้างไม่ต้องบอกครับขุนช้างอยู่เคหะครับเด็กเคหะครับผมไม่มีใครแทบจะไม่รู้จักแล้วกันนะผมว่าเขาดังกว่าผมอีกแถวหน้า เอาครับผมมีคนหนึ่งชื่ออะไรครับ หมอแมนครับ หม่อมแมนครับผมน้ำหนักเท่าไหร่วันนี้66ปวดฟันหรือเปล่าวันนี้โอ้โหปวดฟันก็ยังตื่นมาต่อยครับสู้ได้ครับผม
ไม่ทันแล้ว
เริ่มครับเวลาจับครับเวลา ได้ข่าวว่าแอบซุ่มฟิตซ้อมอยู่ในโกดังนะครับผมขุนช้างโอ้ย โอ้ย ทักทายกันทักทายกันแบบรุนแรงมาก
สวยครับ
สวยครับช้างสวยครับผม แยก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 ไป แยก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  แยก โอ้ย โดนไป หนึ่งกระเบื้องครับผม ซ้ายขวาขวาแย่ไว้ช้างขวาแย่ไว้ ขวานำขวานำสวยสวย ขวานำ ช้างขวานำ แยกแยกแยก หัวระวังหัวระวังหัว อย่าหันหลังครับหันหลังครับคู่ต่อสู้ครับผม
10
โอเค
9 8 7 6 5 4
โอ้ สวยงามมากครับผมชกแบบมีน้ำใจนักกีฬาครับผม ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับนักมวยทั้งคู่อีกครั้งหนึงครับผมโอ้โห เรียกได้ว่า หนักจริงๆครับผม เอาละครับผมเดี๋ยวสัมภาษณ์นักมวยนะครับผมชื่อเสียงเรียงนามชื่ออะไรครับผม ออมพี่เดี๋ยวพี่พูดแทนให้ ชื่ออะไรครับ เดี่ยวมาจากไหนครับ เดี่ยวมาจากศรีสะเกษครับผม ทีมงานศรีสะเกษมีไหม ไม่ได้รู้จักกันนะครับแต่เพิ่งมาเป็นเพื่อนกันเมื่อกี้เขาก็เลยตกลงปรงใจที่จะแต่งงานกันเฮ้ยไม่ใช่จะไฟครับเขาจะไฟกับเขมรนะครับชื่ออะไรครับผม ชานนท์ อาร์มครับผมอาร์มนี่คนไทยหรือเขมร คนไทยใช่ป่ะคนไทยกับเขมรกับคนไทยกับคนไทยนะครับแยกแยะให้ถูกนะครับ2นะครับ 2-2 แลกคู่ได้นะครับผม ไหวเปล่าไหวเปล่าไหวชกต่อไว้น้อยไหวชกต่อ ได้เอา
In this club, we're born to survive.